เรียนท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสองท่านศึกษานิเทศคณะครูผู้เข้าร่วมการนำเสนอผลงานในวันนี้ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับกระผมครูมอสนายอาทิตย์ลายแสงครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านป่าไหน่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ขอนำเสนอนวัตกรรมเกมคอมพิวเตอร์ส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะภาษาไทยชุดเล่นร้อยเรียงคำนำมาคล้องจองครับ ผมรับผิดชอบสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ จบเอกภาษาไทยนะครับทำให้เราทราบถึงปัญหาในการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของคำคล้องจองนะครับที่เป็น เนื้อหานะครับหลักตามตัวชี้วัดนะครับซึ่งปรากฏทั้งในตัวชี้วัดหนังสือเรียนนะครับและก็ในการจัดการเรียนรู้ผ่าน ดี แอล ที วี ที่นักเรียนได้เรียนรู้นะครับทำให้เราได้ทราบถึงปัญหาว่านักเรียนเนี่ยไม่เข้าใจลักษณะรูปแบบของคำคล้องจองนะครับทำให้นักเรียนไม่สามารถสรรหาคำที่จะนำมาต่อคำคล้องจองตามที่กำหนดหรือคิดคำคู่คำคล้องจองขึ้นมาได้นะครับทำให้เกิดเป็นนวัตกรรมชิ้นนี้ครับ เกมคอมพิวเตอร์นี้นะครับเรา มีแนวคิดมาจากการที่เราสังเกตเห็นผู้เรียนเวลาเรียนคอมพิวเตอร์นักเรียนจะมีความสุขมากโรงเรียนบ้านป่าไหน่มีคอมพิวเตอร์ทั้งหมดแปดเครื่องนะครับซึ่งเสียไปสามเครื่องดังนั้นจะเหลือห้าเครื่องที่สามารถใช้งานได้นักเรียนป สอง มีสิบคนหนึ่งเครื่องต่อนักเรียนสองคนเวลาเราสังเกตเห็นผู้เรียนจับเมาส์เขาจะมีความสุขมากได้กดแป้นพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมพื้นฐานหรือการเรียนรู้คอมพิวเตอร์นะครับนักเรียนจะมีความสุขมากดังนั้นการคิดเกมเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ขึ้นมานักเรียนจึงจะได้ผลดีเมื่อนักเรียนมีความสนใจในคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวอย่างของนวัตกรรมนะครับประกอบไปด้วย สี่องค์ประกอบนะครับ ที่จอคอมนะครับ ประกอบไปด้วยสี่องค์ประกอบคือ สาระควรจำวิเคราะห์คำหรรษาเริงร่า เริงร่าคำคล้องจองและก็ประลองสัมผัสนะครับ อันที่หนึ่งสาระควรจำ นะครับเมื่อนักเรียนคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับคำคล้องจองอย่างง่ายๆนะครับก็คือจะมีจำนวนบรรทัดที่ไม่หลากหลายมากและที่สำคัญคือ จะมีเสียงบรรยายนะครับให้นักเรียนได้เลือกฟังนะครับเพื่อให้นักเรียนสามารถเมื่อนักเรียนอ่านบรรทัดไหนไม่ได้นั่นก็สามารถคลิกฟังเสียงบรรยายได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวอย่างคำคล้องจองนะครับ ก็สามารถคลิกย้อนกลับนะครับหรือไปที่หน้าหลักได้ส่วนที่สองวิเคราะห์คำหรรษา จะมี แยกออกไปเป็นวิเคราะห์เสียงสระกับวิเคราะห์เสียงตัวสะกดนะครับเช่นวิเคราะห์เสียงสระตัวอย่างคำปูนาขาเกนะครับ เป็นคำคล้องจองที่คล้องจองกันด้วยเสียงสระใดนะครับส่วนนักเรียนตอบว่าคล้องจองกันด้วยเสียงสระอา ก็จะมีเครื่องหมายโต้ตอบถูกต้องขึ้นมานะครับแต่นักเรียนเลือกผิดนะครับ ก็จะ มีเครื่องหมายผิดขึ้นมาโต้ตอบนะครับ ต่อไปเช่นวิเคราะห์ตัวสะกดนะครับ นักเรียนกับคำว่าเขียนอ่าน คล้องจองกันด้วยเสียงตัวสะกดใดนะครับ ถ้าเรียนเลือกนอหนูก็จะถูกต้องมีการโต้ตอบขึ้นมานะครับ ส่วนที่สามนะครับเริงร่าคำคล้องจอง ครูนะครับจะได้ออกแบบให้คล้ายกับสวนผลไม้นะครับ ก็คือว่าจะมีคำกำหนดอยู่ที่ตะกร้านะครับ และนักเรียนเลือกคำให้ตรงกับตะกร้า เช่นคำกำหนดว่าอีกานะครับ เราจะเลือกคำไหนที่จะคล้องจองกับคำว่าอีกานะครับ เช่น นักเรียนเลือกอีกากับตาแดง ผลไม้ชิ้นนี้ก็จะกระโดดเข้ามาในตะกร้านะครับ แต่นักเรียนเลือกผิดก็จะมีการโต้ตอบว่าผิดเกิดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเกมอย่างง่ายนะครับ ให้นักเรียนได้ฝึกเล่นกันนะครับ และสุดท้ายประลองสัมผัสเมื่อนักเรียนเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับคำคล้องจองเสร็จแล้วเนี่ย คำประพันธ์ชนิดแรกในระดับชั้นต่อไปที่จะได้เรียนก็คือกลอนสี่นะครับ ก็จะมีลักษณะของนิทานอย่างง่ายนะครับ ที่เป็นนิทานคำกลอน นะครับ ให้นักเรียนฝึกประลองกันนะครับ เช่นนะครับ วันจันทร์สดใสจุดๆๆเริ่มต้นนะครับ จะเอาคำไหนเข้ามาใส่ให้คล้องจองกับคำว่าสดใสนะครับ สมมตินักเรียนเลือกวันจันทร์สดใส ฟ้าใหม่เริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นคำที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งเกมคอมพิวเตอร์นี้นะครับ เป็นเกมที่ผมทำจากโปรแกรมพื้นฐานนะครับ ก็คือโปรแกรม PowerPoint นะครับ ก็คือเป็นโปรแกรมอย่างง่ายนะครับทำให้นักเรียนเรียนรู้ได้อย่างง่ายและรวดเร็วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผลการดำเนินงานที่เราเห็นชัดๆจากการ ใช้นวัตกรรมเกมนี้นะครับ ก็คือผู้เรียนได้จดจำลักษณะของคำคล้องจองนะครับ และก็นักเรียนมีตัวอย่างคำคล้องจองที่เกิดขึ้นและจดจำได้ เช่นเมื่อเราถามคำคล้องจองยกตัวอย่างมา ปูนาขาเกครับ ระบำรำฟ้อนค่ะ นั่นหมายถึงว่านักเรียนสามารถจดจำคำคล้องจองได้ ซึ่งจะเป็นพื้นฐานที่ต่อยอดไปในการเรียนระดับชั้นที่สูงขึ้น เมื่อนักเรียนไปเรียนรู้เรื่องคำประพันธ์ กลอนสี่กลอนสุภาพกาบยานีสิบเอ็ดหรือโคลงฉันท์อื่นๆเรื่อยไปนะครับ นั่นจะทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างดี เพราะเราได้สร้างเกมที่เป็นพื้นฐานให้นักเรียนได้อย่างดีที่สุดแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียง